Take it, buy ticket
อ่า
to other city from Beijing. Very, very difficult.
Travel the car cannot
No, no. Less people drive car.
Walk
Near city can drive.
ตีตามลมขึ้นมานะครับ ขึ้นมาออนได้ปลอดภัย
Allow the
แต่ก็หวาดเสียวอยู่เหมือน
biking
Yeah.
กันครับ
The
traffic very bad.
Not only the Beijing, the
ยังเหนียวแน่นต่อไปนะครับ
Beijing city,
2หลุมนะครับในวันนี้
same.
เซี่ยงไฮ้
Shanghai,
เซี่ยงไฮ้ซังไฮ้
and other 上海，
ซังไฮ้ ซ่างไฮ้
上
ช่าง
上
ช่าง
上
โอ้ยากที่ไหน
ช่างช่าง
ช่างไฮ้
上海
ช่างไฮ้
上海，
โอ้ยากก็ไม่เอาละ
哈哈哈哈
เซ
ไทยแลนด์คอเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้
เออะไร ปัก
上海，
ปักกิ่ง not เซี่ยงไฮ้
嗯，
ไบจิ้ง
北
วีคอ
啊，
ไบจิ้ง
北京，北京啊
Is
ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ช่างไฮ้วีคอเซี่ยงไฮ้
English
啊
English right
啊
P
ป๋าติดหวัดผม แล้ว
A I ไพปัก
พรุ่งนี้ต้องไข้ขึ้น
P not
ผมไม่ติดวัด
B
ติดหมามัน
อ้าว
เที่ยวค่ายหมามัน
อืม
หมามันจามใส่ผม
B 北京
พี่อ๋อพี่โอเค
B
ไม่ใช่
B E I
คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันปักกิ่งมันคือขึ้นรถด้วย P ไง
J
ก็เรียกปักกิ่งไง
In Thai the pronounce.